อยากจะทราบว่าออรัลเซ็กนี่ให้ความรู้สึกดีกว่าจริงๆหรือแล้วทำไมจึงต้องเป็นแบบนั้นด้วยอะคะ
ครับ คำถามที่น้องเขาถามก็คือคำว่า oral sex นะครับเราจะต้องแปลตีแปลนี้ให้แตกก่อนนะครับเพราะเวลาที่พูดคำว่า sex เนี่ยนะครับคนทั่วๆไปหมายถึงว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศ นะครับ oral ก็คือปาก พูดง่ายก็คือการมีความสัมพันธ์ทางเพศโดยใช้ปากนะครับถ้าเกิดเราแปลก็คือเราใช้ปากกับอวัยวะที่เรียกว่าอวัยวะเพศของอีกคนหนึ่งนะครับจะเพศเดียวหรือเพศตรงข้ามอะไรก็ว่าเข้าไป ทีนี้ถามว่ามันให้อารมณ์ความรู้สึกดีหรือไม่ ถ้าเกิดเอาตามตำราเวลาพูดเขาต้องพูดตามตำรา ตามตำราส่วนใหญ่ใครเป็นคนเขียน ฝรั่งเขียน ฝรั่งผู้หญิงเนี่ย กับพวกเราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยวัฒนธรรมมันต่างกัน นะครับฝรั่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรอะไรต่างๆเขาเหมือนกับเล่นกีฬาก็แล้วแต่เขาไปนะครับเขาก็นั่งมองว่าในการทำเรื่องนี้เนี่ยเขามีความสุขเพราะเขาจะไม่เขารู้สึกอึดอัดครับ เนื่องจากว่าเวลาที่ผู้ชายจะทำให้อย่างมากก็มีริมฝีปากหรือมีลิ้นแค่นั้นเองใช่ไหมครับซึ่งมันนุ่มนวล นะครับมันนุ่มนวลและมันก็สามารถไปสัมผัสกับจุดต่างๆได้ค่อนข้างจะครบในขณะที่เวลามีกิจกรรมจริงๆเนี่ยผู้ชายจะต้องใช้อวัยวะส่วนนั้นของเขานะครับซึ่งมันจะต้องเกิดการตึงตัวนะครับแล้วผ่านเข้าไปสัมผัสภายในส่วนสงวนผู้หญิงเรา มันก็ต้องเกิดการขยายถูกไหมครับเกิดการขยายเนี่ยมันก็เกิดการอึดอัดบางคนก็ไม่ชอบหรอกนะถ้าไปถามผู้หญิงหลายต่อหลายคนก็จะบอกว่าไม่ค่อยชอบเพราะมันอึดอัด มันไม่ค่อยได้สบายเหมือนที่เรานั่งอ่านตำราการ์ตูนนะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนั้นการทำออรัลสำหรับผู้หญิงบางคนก็อาจจะชอบใจในที่ว่ามันมีความรู้สึกนุ่มนวลอบอุ่นนะครับและจุดสัมผัสมันได้รับการสัมผัสในรูปแบบที่ผู้หญิงค่อนข้างจะชอบ ส่วนถามว่าทำไมผู้ชายถึงชอบด้วยเหมือนกันนะเราต้องลองเรียนรู้เหมือนกันเพราะผู้หญิงก็ต้องรู้ว่าผู้ชายส่วนหนึ่งเขาก็ชอบที่จะให้เราใช้ปากสัมผัสกับส่วนนั้นเขาเพราะในการสัมผัสนั้นเนี่ยนะครับบางครั้งมันจะไปสัมผัสได้บางจุดสัมผัสในบางรูปแบบที่ไม่เหมือนการมีความสัมพันธ์เพราะผู้ชายก็จะมีจุดสัมผัสบางจุดเหมือนกันครับซึ่งตอนนี้อย่าเพิ่งไปรู้ไปเลยนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าเวลามีความสัมพันธ์ธรรมดาจุดนั้นมันจะไม่รับการสัมผัสแต่ถ้าเกิดใช้ลิ้นหรือริมฝีปากมันก็โดนไปได้ทั่วๆจริงไหมครับ พูดง่ายๆโดยสรุปก็คือ oral sex มีประโยชน์ในแง่ที่ว่ามันจะทำให้จุดสัมผัสบางสิ่ง บางจุดได้รับการสัมผัสก็แค่นั้นเอง
แล้วจะทำยังไงไม่ให้ติดโรคอะคะ
การมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งมีความเสี่ยงเสมอ นะครับ เจอหน้ากันหล่อๆสวยๆไม่ได้ถ้าจะไปมีเพศสัมพันธ์ไม่ให้ติดโรคดีที่สุดก็คือรอจนถึงวันจะแต่งงาน และไปตรวจเช็คสุขภาพกับคุณหมอก่อนตรวจเลือดตรวจอะไรให้เรียบร้อยก่อนถูกไหมว่าไม่มีอะไรแบบนั้นก็ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นนะครับตกลงต่อรองกันไม่ได้เลยสำหรับน้องๆผู้หญิงว่าถ้าเราจะไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยถึงเมื่อจบไปแล้วก็ตามถ้าเขาไม่สวมถุงยางอนามัยอย่ามีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดนะครับ